สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องมือนี้แอดก็มาติดตาม อาจารย์ดงนาเพลินเนาะค่ะหลังจากพิทำพิธีบวงสรวงเนาะค่ะแล้วก็ว่าอาจารย์จิฝันดีบ่หรือจังใดเนาะค่ะก็เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
การครับอาจารย์
นมัสการ
นมัสการครับ
ครับ
ครับ
นมัสการค่ะ
พระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุเออ
มาติดตามตัวเลขช่วงแรกแหละช่วงเช้าเขาเจ้ามาบวงสรวงเขาเจ้าถือเลขถือเบอร์มาบวงสรวงเนาะช่วงเช้าก็ได้แม่นบ่
แมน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 
บวงสรวงไงแม่นบ่อาจารย์
แมน
งวดนี้ก็
มันสวงไง
งวดนี้มีตัวฟันให้เพิ่นไปหลายอาจารย์
มันก็มาเข้ากันเบิดแม่
อืม
ไปอยู่พุ่นก็ได้สองตัวสี่สี่หนึ่งกันบ่
ครับ
มาจุดอยู่นี่ ก็มาตรงกับเลขธูปตัวหน้าทั้งหน้า แปดสี่ศูนย์
หมายถึงหยังเนี่ยอาจารย์ที่มาตรงกันนี่เลขมาแต่ใส่มาตรงกัน
เลขธูปกับเลขว่าโหกบาท
โอ้เลขกระโพกหมายถึงเลขประทัดนะครับ เอฟซี
เลขประทัด
ครับ เลขหางประทัดเนาะ
ที่ เลขหางประทัดที่ผมที่ผมมัน อันเรียกงานแหมเขียนไว้ในสมุดแหม
อืม ครับผม
แปดสี่ศูนย์แหม
อ่าคือคือคือ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่แปด
ศูนย์คือในงานบวงสรวงนี่เนาะบวงสรวงนี่มีการจุดประทัดพร้อม
แมนสามพันนัด
อ่า โอ้สามพันนัดคือสามสำรับเลย
แมน
เออสามเขาเจ้าเอิ้นว่าสามชุด
สามชุดอ่า
เนาะ เออจุดแล้ว
ชุดแล้ว
เลขมันเป็นตัวเดียวกันเบิดบ่อาจารย์ให้ใด
เลขมันมันสิเป็นตัวเดียวกันอยู่ ชุดหนึ่ง
ครับ
โอ้ยสองชุดชุดจุดอยู่น้ำยา ยาม่อนเออมันชุดชุดจุดอยู่นี่
ครับ
ชุดจุดนี่ไม่แม่นตัวไหนผมไม่ได้เบิ่งนะมันอยู่ฟังพี่
ตัวใดล่ะมันตรงกันล่ะอาจารย์
ตัว อะไรเหรอ พ้นมีโชคว่ามัน สี่ศูนย์แปดวะ คือ
สี่ศูนย์แปด
แปดสี่ศูนย์นี่ล่ะ
อืม
ขันเอาเบิ่งทางใต้ขึ้นไปที่จุดที่บุญไม่ได้ขึ้นมามันจะเป็นแปดสี่ศูนย์
โอ
ขันเอาเบิ่งแดงเทิงลงไปมันจะเป็นศูนย์สี่แปด
้
มันตรงกันกับตัวนี้
เอา
เออ
กันว่าศูนย์สี่มันก็ตรงกับเลขอาจารย์ตัวสั่น
นี่มันตรงไง
ฮะ
นี่
ใจเบิ่งหลายอาจารย์อันนี้มาตั้งปีน้ำเนี่ยโอ้
เลขทูบเนี่ยขันเอาเบิ่งแดงเทิงทางใต้ขึ้นไปไม่ได้เป็นแปดสี่ศูนย์
ครับ
ขันเอาเบิ่งแดงเทิงลงมาจะเป็นศูนย์สี่แปด
อันที่กาจาอยู่นี่คือเลขทูบทั้งเบิดมันว่าอาจารย์
โอ้
อันนี้เลขเลขหางประทัด
เลขหางประทัดบ่โอ้เลขหางประทัด
นี่ฮะ
อันนี้เลข
มันบ่
เลขหางประทัดอันบวงสรวง
หางประทัด บวงสรวงครับนี่เลข
โอ้เลข
เออ
หางประทัดบวงสรวง
หางประทัดบวงสรวง
แมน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 เออ
นี่นี่ขึ้นมากตัวใดล่ะอาจารย์
หมูนี่ขึ้นมากรักพี่โตเดียวนี่
รัก ศูนย์สี่แปดเนี่ย
แมนเฮ็ดหกประตูเลย
โอ้ มัก หกประตูเลยศูนย์สี่แปด
กันสองตัวนี่มักสี่หนึ่ง มักสี่หนึ่ง
สองตัวมักสี่หนึ่ง
แมน
เอาอันนี้มันก็มาตรงกับเลขฝันอาจารย์ตัวนี้
อืม แมน
ฝันอีกไปตั้งแต่หันมานี่ตั้งแต่ตองวดมานี่ฮอดมือนี่อาจารย์ฝันอีกไปเป็นเลขเข้าเป็นตะแมนบ่สามตัวเป็นตะเขาวิ่นบ่
แมน
ฮะ
แมนแต่พอไงมันยังฝันอยู่
หืม
เมื่อคืนมันฝันว่า ทางนี้ทางนี้เป็นคนเบิดอยู่ทั้งสิ
พ่อใหญ่ใดล่ะครับ
พ่อใหญ่เพิ่นมางานเมื่อคืนเพิ่นนอนอยู่นี่
โอ
ผม้ไปหาไปออกมานอนหลายนี่เมื่อคืนนี่
ครับผม
บ้านนี้ทั้งพุ่นเป็นเทวดาเบิดเพิ่นว่าใส่ชุดเหลี่ยมหยาบมีมามีอ้อมกุดผมอยู่
หลังจากที่เพิ่นนอนอยู่ในวัดเมื่อคืนนี่
นอนอยู่ในศาลา
เพิ่นฝันโอ้นี่คือฝันดีแต่โอ้ขนกิ้งลุกมา
เออ มานี่เพิ่นฝันว่ามีผู้หญิงผู้หนึ่งใส่สดาแต่งตัวบักจบเป็นเทวดา
ครับผม
เข้าไปสี่มือเด้อเพิ่นจังซี่
สี่มือ
สี่มือ
สี่ลงต่ำๆเนี่ยอาจารย์เออเออนั่นเห็นบ่สี่มือ
เออสี่จังซี่เออ มานี่ก่อนที่หันหน้าไปหาหมู่ว่าซั่น
ครับ
บอกแล้วว่า หนึ่งสี่ศูนย์
เอาปลาจังสั้นเลย
ว่าจังซั่นเลยตัวเดียวกันเป๊ะเลยโอ้ยคนหัวลุก
เอามันมาตรงกันกับเลขกระโพกจุดตัวนี้ มาตรงกับเลขกระโพกพอดีตัวนี้
เออ แม่มัน
เลขหางประทัดอ่ะ
คันว่าจังซั่นมันก็ตรงกันเลยความฝันผม
อ่ามาตรงกับเลขความฝัน
ตัวเดียวเลย
หนึ่งสี่ศูนย์
แม่น
แต่ว่านี่ความหมายนี่อาจารย์ฝันได้ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ตองวดเนาะ
โอ้ครับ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 
แต่ว่าบัดนี้พ่อใหญ่นี่ค่อยมานอนอยู่วัดเมื่อคืนนี่ก่อนที่มีพิธี
แม่น
มื้อเช้านี่เนาะ
แม่น
ค่อยมาฝัน
แม่นเออ
โอ้นั่นมันเอ้าคือได้เลขตัวเดียวกันคักแน่แท้
อือ ผมก็คิดอยู่นี่
ครับ
ที่ว่า เลี้ยงแล้วผมฝันในบอกกับคนมีโชคอยู่บ่
ครับ
ครับ
ถ้าเบิ่งเด้อเพิ่นสิเข้ามาหาเพิ่นอาจารย์ที่ฝันอีกเพิ่นว่า
ครับ
ครับ
บัดนี้ก็เลยฝันว่า ย้ายท่าสีเฮียนใหม่บ่จักว่าย้ายท่าสีเฮียนใหม่ดอก
ครับ
ย้ายมาม่วนว่าเป็นเหยียบเฮียนให้แม่จักหนึ่งชั่วโมงแน่ไปนอนเฮียนให้แม่จักหนึ่งชั่วโมงแน่
อืม
แม่ท่าสีเฮียนใหม่ซั่นมันเอารถมาหับ
ครับ
เออ
ครับผมในฝัน
ในฝัน
ครับ
ในฝันมันเอารถมาหับก็เลยไปนอนในเพิ่นชั่วโมงนึง
ครับ
ก็เลยลาเพิ่นก็เลยแม่กลับวัดเพิ่นน่ะ เพิ่นก็เขาเจ้าก็เลยมาส่งบัดยามมื้อเช้าก็บิณฑบาตเลยเว้าสู่พระฟัง
ครับ
อาจารย์เลยเฮียนอาจารย์ตัวใด สี่ศูนย์คือเก่า
โอ้เลขบ้านเลขที่ของอาจารย์นี่สี่ศูนย์พร้อม
แม่น สี่ศูนย์คือเก่า
มาตรงกันครับเลขฝันอีกตัวนี้
แม่น
เอามันก็ตรงกันหลายแนวแต่บอนซีแมนระบบอาจารย์
โอ้ยตรงกันคักเอ้นี่
อืม
ต้องว่าหมู่บ้านนี่กับหมู่บ้านนี่ที่กันขี่รถออกไปหั่น ขี่รถออกไปสิไปเติมน้ำมันรถเอารถมาใหม่
ครับผม ครับ
มานี่งัวเขาเจ้าลังมาบึ้ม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 เนี่ย
ครับ
งัวลังมาบัดนี้ ว่าจอดแม่นาคก็นาคเข้าไปไปสามองค์ว่านนี่
ครับ โอ้ครับ
ล่องรถใหม่ไปสามองค์นี่
ครับผม
จอดจอดหน้ากันงัวตัวนึงแล่นออกข้างน้องน้องไป ตัวนึงแล่นมาใส่รถไหมบ้านมันสิส้นรถโอ้ยหลับตาเลยผมมันน่ะ
อ่าโอ้
<laughs> มือนี่
แล่นแล้วบัดนี้บุ้มมุนไม่ปุ้ยแล้วนะ
คือวางสัตว์
โอ้ยมันมาเฮียครับจอดที่
เจ
เออ
รถเลี้ยป้ายทะเบียนรถผมเนี่ย
โอ้งัวตัว
เอา
แม่น
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงครับมีมีหลักฐานพร้อม
งัวมาเรียกป้ายทะเบียนรถ
มีมีมีนาคผู้เตี้ยๆนะลูกแม่จ๋านะ
โอ
แล้วก็มีปูปูอยู่คุณนี่ไปนำ
้ คือข้าเจ้าซื้อรถมาถวายปูเนาะ
เอาก็ได้
ซื้อรถมาถวายปูอ่า
<laughs> เออ
แล้ววันนี้หลังจากหันก็เลยพากันล่องรถ
แม่นไปเติมน้ำมันไปเติมน้ำมันรถ
เนาะให้นาคให้นาคขับไป
นะครับไปไปสามองค์
อ่ามีงัวอยู่ฝูงหนึ่ง
แม่น
เนาะขับไปงัวแล่นมาใส่รถเลย
แม่น มันมันมามันมานี่มันมันออกข้างแต่ว่าตัวนึงออกออกมาหารถเลย
ครับ
มีตัวเดียวที่แลนมาหารถ
มีตัวเดียวแล่นมาหารถโอ้ยหลับตาเลยผมโอ้กวางมามือนี้
คือสีสวยแต่เนาะตี
เบรกนาคเบรกก็นัก
อ่า
นาคเบรกจึ๊กรถ
อืม
งัวกระจอดจึ๊กเลี้ยป้ายทะเบียนรถตรงๆเลย
เลี้ยวตรงๆบ่
แม่น
บ่เลี้ยวไปทั้งข้างบ่อาจารย์
บ่เลี้ยตรงป้ายเลย
โอ้เลี้ยวตรงไปเลย
สำหรับป้ายนั่นมี ป้ายนั่น ป้าย
ป้ายทะเบียนป้ายหยังฮะ
ป้ายทะเบียนรถไหม
อัน
ห้าสี่หกเอ้ยสี่ห้าหกศูนย์
สี่ห้าหกศูนย์เราก็ยังติดสี่ศูนย์อยู่คือเก่า
มามาพระอาจารย์เรามาจดจากบาทนะ
คือ โอ้
เรามาจดอ่ะ
ยังไงติดใจทะเบียนรถไง
เออ อ่าติดใจทะเบียนรถแห้งแล้ว
จดทะเบียน
เออ
ว่าซั่น เนาะ
บอกว่าถ้าถ้ามี
เออ
ทะเบียนรถงัวเลี้ยตัวนี้
เอฟซีมาก ถ้ามี เอฟ ซี
งัวงัวเนาะบ่แม่นควายเนาะ
แม่น งัวงัว
งัวเนาะ
ส่วนมากงวดนี้ที่พันเห็นแต่งัวเด้อ
เอาเขียนเขียนเขียน
คันว่ายาก็ปูก็อยากกินลาบตลาบ
ใส่นี่บ่
ครับ
งัว
โอ
เออ้เอารถอันเขาจะเอารถเอารถออกมา
ใส่หน้านี่เพียง
เอารถออกมาก็
เดี๋ยวทายลงพร้อมกัน
งัวแลนมาแลนงัวแลนมาเลี้ยป้ายรถคือเก่า
โอ
เขียนว่าทะเบียนรถ
้
เออ เป็นจังไดจะว่าเอ้า
ห่วยมันสี่ห้าหกศูนย์แล้วบัดนี้อาจารย์ก็
เออ เออ
ความหมายในป้ายมันสิออกในป้ายทะเบียนรถนี่ละ
จังว่าผมว่านั่นละป้ายทะเบียนรถตัวนั่นเลย
เนาะ เออ หกศูนย์มันออกแล้วตัดทิมซะ
แม่น
ครับ หกศูนย์กะจี
<laughs> นะ
กะจีเหลืออยู่
อาจารย์ตั้งตั้งขึ้นกัน
สี่
อืม
ห้า
อืมแม่น
เนาะศูนย์ยังบ่ออกอะศูนย์ศูนย์ห้ากับศูนย์สี่ท่านตัว
แม่น อันนี้อันอันนี้บ่ได้ฝันเด้อเพราะว่างัวสิแล่นมาส้นรถมันแต่ว่ามันตัดใจแล่นมาส้นแต่ว่ามันบ่ส้นมันเลี้ยป้าย
ครับ โอ้
อ้าวรับตาเลยผมก็ได้ส้นแล้วเอาแล้วบัดนี้วะ
บ่
หรือว่ามันมีเศษกุลิโกป๊อกกี้ติดอยู่ป้ายนั่น
<laughs> แต่จังว่าผม
มันมันมีเศษขนมย้อนบ่ติ
ว่าหัวว่ามันมีหยังเด้อ
เออ
จังว่าผมก็เงือดอยู่ดิโอ้ยผมรับตาเลยโอ้ยรถกูออกมาชั่วโมงนี้มันเมียนรถกูชั่วโมงนี้มาวะ
เอาเฮาคันมันเป็นลักษณะจังซี่นี่ก็ถือว่ามันมาให้โชคให้ชัยก็เป็นไปได้เนาะงัวกับน้ำซีนี่อาจารย์เพิ่นว่า
อืม อืม อาเด้อ แม่นงัวกับน้ำซี
ครับ
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเด้อญาติโยมเอ้ย
แต่ว่าข้อสำคัญเลี่ยรถดิบัด
มันมันเรียกทะเบียน
เลี่ยทะเบียนรถดิบัด
แม่น
แต่มันสิรถตัวใดคันรถห้าก็ลงเป็นสี่คือเก่าดิ
เออ แม่น
รถหกก็ลงเป็นสี่
เนาะ เออ
แม่น
รถหกก็
แม่น
ฮะ
ก็ว่านัวหัวมวนเด้อ
เออเออเอาเอาเตะเข่าโกเจ้าของเอาก็บ่เป็นหยังเออเฮ็ดจังได๋เฮามักตีศูนย์ศูนย์สี่บ่แห้งเลยเนาะ
เตะเขาโค มันฝันเข้ากันหมดเด้
อืม
ต้านพ่อใหญ่เพิ่นยังว่ามีเทวดาหลายๆมีผู้หญิงเขาไปหาเราเขาเรื่อง
เพิ่นฝันเมืองเมื่อคืนนี่เนาะ
เมื่อคืนนี่สดหอดแต่ว่า
เพิ่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้อาจารย์
พอ อยู่พ่อใหญ่นี่ถือเลขมาแล้ว
ผมอัดมาแล้วคลิปนะอัด
สามงวด
บ่
มาเรียบร้อยแล้ว
เพิ่นถือมาแล้วสามงวดได้บ่เพิ่นว่า
โอ้พ่อใหญ่อันเนี่ย
พ่อใหญ่นี่
เออ
พ่อใหญ่เราฝันนี่
เพิ่นเฮ็ดเฮียนแล้วเฮ็ดเถียงนาก็แล้ว
ถือเลขย้อนฝันเนี่ย
คือ ย้อนฝัน
ป้าตัวคนหยังคือฝันแม่นคักแน่แต่เฮ
จังว่าผมก็ว่าเพิ่นนั่งเว้าสู่ผมฟังอยู่เมื่อคืนนี่
เพิ่นว่าไปให้กินข้าวอยู่เฮียนเพิ่นจะคาบบ่คือฝันดี
เออ จังว่าเพิ่นว่าป๊าดเพิ่นว่าวัดเฮาเทวดาคือหลายเด้มีแต่เทวดา
บ่
เออ
แล้วบัดนี้เพิ่นเพิ่นว่าจังซั่นแล้ว ได้ถามเพิ่นบ่ว่าเลขงวดนี้เพิ่นมักตัวใดอาจารย์ได้ ซ่อมๆบ่ได้ถามบ่
มันมักหนึ่งสี่ศูนย์
โอ้มักตัวบอกเลย
ก็ตัวนี้เลยแหล้วคน
มักหนึ่งสี่
เอาหนึ่ง
หาลอตเตอรี่
ศูนย์เลย
ที่ศูนย์กเลข
ไว้แล้วเด้
อืม
อาจารย์ปล่อยแต่ต้องงวดผุนตัวซั่น
ก็นางฟ้าบอกเล่าตัวนั้นนะ
แม่น เออมักหนึ่งสี่ศูนย์
โอ้
อืม
ตรงตรงกันคักเนาะ
แม่นแต่ว่า
เอาฟังเอาเด้อพ่อพี่น้องนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อเรื่องฝันเรื่องหยังนี่ผู้ฝันฝันทุกคนแต่ไผที่ฝันแม่นว่าแม่นแต่ว่าบัดนี้
อืม แม่น อืม
ในลักษณะนี้มันมาโท่มกันหลายเหตุการณ์เหลือเกินเนาะ
เออ
อาจารย์ก็ฝันได้ต่องวดนั่นบ่
แม่น
แล้วบัดนี้พ่อใหญ่อันนี้มานอนอยู่อ่า
วัด
วัดเมื่อคืนนี่ก็ฝันได้ตัวนี้
ครับศาลาวัด
แม่น
ขับรถออกไปงัวกับมาเรียไปทะเบียนก็มีสี่กับศูนย์
ฟันในตัวนี้
แม่น
ซื้อรถสี่ศูนย์สัตว์ บ่ออกตัวเออ
เอาตัว พ่อคนนี้กะเฮ็ดจังไดล่ะ
ออกตัวใหม่
มันตั้งใจแล่นมาใส่ตั้งใจยางมาใส่รถอะคันจอดไม่น่าจอดจอดรถที่มันก็ยางโกยโกยมาเลี้ยป้ายทะเบียนรถรวบรวบ
<laughs>
โอ้สร้างเปลี่ยนเนาะโอ้ยเว้าเว้าแล้วเรื่องแปลกๆมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นเนาะอาจารย์เนาะ
อืม แม่น นี่หลายครับ อืมรับตาแล้วผมอยากมันส้นงัวเนาะ
อืมครับผม
นี่งัวงัวเขาเจ้าทางเขามาหน้าพญายไก่เขามาหนี
ไอ้นี่จ้อๆหน้าวัดเนี่ย
นี่เจ้าจ้อหน้าวัดนี่ดิเดี๋ยวนี้ว่าอยู่เดี๋ยวนี้เขาเจ้ามีไรงัว้มาเลี้ยง
โอ ย
จนได้ดึงมาเอามันก็ไปเรียกข้างในแถมออกมาแม่มันมาเรียกจนเขาเจ้าเนี่ยมาดึงงัวจากป้ายทะเบียนรถแม่
ครับ
อืม
สงสัยซื้อมาจากหน้าเกลือหรือเปล่ามันเข้มบ่จังไดงัวกับเกลือมันมักกันแต่เลี่ยนี่
<laughs> รถจอดโดนรถจอดใกล้ขั้วโดน
ครับ ครับ มันสิเข้มนี่บุเดี๋ยวมันมันถือกินนี่เนาะ
เออ แมน แมน
มันถือกิน
ถือถือกินอยู่ป้ายบ่
เออถือกินอยู่ไปแต่ว่าเฮาเฮาก็มองไปในแง่นั้นว่าที่จริงคันส่วนตัวแล้วพ่ออยากแม่นเอาเลขตัวนี้ดึกโลดว่านี่ความหมาย
อืม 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 โอ้ยกับแม่นละเนาะเอาเลยเฮาทุ่มทุ่ม
<laughs> ตีเขาทางเจ้าของ
จัด โมงหกประตูกับแปดประตูจัดไปเลยท่อนแล้ว
เออ
เรียกขั้วแห่งหลายกว่านี้ด้วยคำเฮาเว้ากันแม่นบ่ล่ะ
บ่แม่นหยังดอกที่เฮาเว้าลักษณะนี้ก็บ่ให้อยากให้เอฟ
เออ โอ้
ซี ผีผาม
เออมื้อนี้วัดเฮาก็มีงานบวชงานนาคบวชนาคสองงานเนาะ
ครับ
บ้านนี้ก็มี
ครับ
มีบอกบุญญาติโยมผู้ใดจะอยากอยากใส่เนาะ
ครับ
ใส่ใส่ปูกระเบื้องเนาะ
โอ้ไอ้ยังขาดหลายอย่างอยู่อาจารย์
ครับครับ
ขาดหยังแน่ลองเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเบิ่งแน่
ปูกระเบื้องของน้ำนี่เลยนี่
ปูก็ตอนนี้กำลังสิปูกระเบื้องของน้ำ
ปูแล้วสร้างของมาพุ่นเอาเห็นจุ่มบุ่มอยู่พุ่นน่ะ
เหลือแต่ปู
เดี๋ยวต้องปู
แต่ว่ายังขาดไส้
หาไส้กันเจ้าไส้เพิ่นไปใส่ขยันเพิ่นว่าให้
โอ้เอา
เอออยากบอกบุญโยมพ่อโยมแม่เฮาญาติโยมทั้งไก่ทั้งไก่เนาะ
ครับ
เออผู้ใดมีศรัทธาผู้ละสิบบาทห้าบาทผู้ละไส้ผู้ละปิดแกมาโหลดเอาเบิด
ครับ โอ้คันผู้ใดมีอยู่เฮียนน่ะ
<laughs> แม่นเออ
เออความหมายกันมีผู้ใดมีเสียงมีไส้อยู่เฮียนก็แก่มาเลย
เออแม่นเออเออ
ยินดี รับบริจาคอนุโมทนา
เออ แม่นอืมไส้นี่
ครับ
เอาเบิดเออ
อ่ะ ก็ถือว่าชัดเจนนะครับอาจารย์เพิ่นก็เอาง่ายๆว่าเพิ่นมักสี่ศูนย์ศูนย์สี่แล้วล่ะหนึ่ง
เออ เออ
ศูนย์สี่เว้าคันเว้าในลักษณะนี้อาจารย์มั่นใจแล้วแต่หันมานี่บ่ฝันอีกบ่ฮะนี่แต่หันมานี่ตั้งแต่ได้หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์สี่มานี่
บ่
ฝันอีกบ่อาจารย์
มีมือหนึ่งพันว่าอันผู้ชายตีกัน ตีพระนครปอนตีกัน
โอ้
มันที่เป็นมันที่
จักปอนละอาจารย์
ค้อนแปดปอนตีหัวกัน
แปดปอน
ตีตีเปลี่ยนกันตีเปลี่ยนกันตี อันนี้เป็นเรื่องมาสู่ฟังเนาะ
ครับ
เปลี่ยนกันตี มานี่มาผู้นึงเป็นผู้นึงสลบก่อน
ครับ
ผู้นี้สลบล้มลงเอาหน้าทับผู้นี้แม่หน้าทับหน้าเลย
หน้าทับหน้า
เออ
เลขที่หันหน้าเข้ากันมีเลขอย่างแน่หกกับเก้า
<laughs> อันนี้เป็นเรื่องว่าสู้กันฟังความฝันเออเรื่องว่าสู้กันฟังความฝัน
ครับ ครับ ครับ
เอออันนี้อันนี้นะ
ครับ
เออ
โอ้ว่าแม่นหกกับเก้าหันหน้าเขาอ่าคันคันหกกับเก้าหันหน้าเข้ากันแต่ว่าคันเก้ากับหกหันหน้าหนีกัน
มันมาแล้ว
ว่าผมก็สิว่าอยู่นี่แล้วสี่
หันหัวหนีกัน ครับ
สี่ห้าหกศูนย์นี่แหละมันอยู่ตัวกลางนี่บอกง่าย
โอ้นั่นนั่นนั่น
ที่ที่ที่ตีกันคือ
ๆบู๊ครับครับครับ
อ่าเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวคว้างให้เอาตัวไปไว้ให้อาจารย์ในเด้อคว้างเด้อ
อืม เออ
เออเออเพราะว่า
เอา
นั่นเราหอบออกมา
จ้ะ
เอาไปไว้โรงกล้วยเล่าเนี่ยอ่ะจะได้
ไปมากับนี่
จ้ะ
ก็รบกวนอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับผั
คร บ
สา
มครับขอบคุณหลายๆ
สาธุ
ธุ
ครับ
สาธุมากับมีซ้ำนี่ละพิจารณาเบิ่งทุกอย่างเด้
ค่ะ
ครับ
อ
ครับ
อืม